ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เห็นอายุบิ๊กเอ็มแล้วเสียดาย เปิดอายุจริงบิ๊กเอ็มหลังโดนปลดฟ้าผ่า รู้อายุแล้วเสียดายมาก ต้องบอกว่ายังหนุ่มยังแน่น วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดอายุจริงบิ๊กเอ็มหลังโดนปลดฟ้าผ่า แต่แม่เชื่องานนี้มีคนวางหมากเอาไว้ นับว่าเป็นข่าวใหญ่ต้นปี 2566 เมื่อช่อง7สีนั้นได้ประกาศปลดฟ้าผ่านักแสดงดังบิ๊กเอ็มกิตฤทธิ์ โดยได้โพสต์ข้อความระบุว่าช่อง 7 HD ขอแจ้งยุติสัญญานักแสดงในสังกัด #CH7HD วันที่ 6 มกราคม 2566 การยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 HD ของคุณกิตฤทธิ์บุตรพรหม สถานีขอแจ้งว่าได้ใช้สิทธิยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดของคุณกิตฤทธิ์บุตรพรหมโดยให้มีผลนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ในขณะที่คุณแม่บิ๊กเอ็มกิตฤทธิ์นั้นก็ได้กล่าวเปิดใจว่าแม่เชื่อว่าลูกชายน่าจะเครียดกับการถูกยุติสัญญาฟ้าผ่าจากทางช่อง 7 ส่วนตัวยังไม่ได้พูดคุยรายละเอียดอะไรกับลูกชายเพราะเพิ่งทราบเรื่องราวจากข่าวที่นักข่าวโทรมา ลูกชายยังไม่ได้เล่าเรื่องดังกล่าวให้ฟัง เพราะเขากลัวคุณแม่จะคิดมากยืนยันให้ลูกชายรีบเคลียร์ตัวเองให้ชัดเจนเพราะคาดว่าเหตุการณ์นี้น่าจะมีคนวางหมากเอาไว้ และต้องบอกว่ายังหนุ่มยังแน่นวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดอายุจริงบิ๊กเอ็มหลังโดนปลดฟ้าผ่ารู้อายุแล้วเสียดายมาก เพราะบิ๊กเอ็มกิตฤทธิ์นั้นเกิดเมื่อวันที่ 27 มกราคม พ.ศ. 2532 ปัจจุบันอายุ 33 ปี ซึ่งก็นับว่าอายุของเขานั้นยังไม่เยอะเลย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับขอบคุณครับ